ไปทำการบ้านก่อน และโรงเรียนที่ได้รับรางวัลชมเชยเป็นทีมสุดท้ายและก็กลับบ้านไปฝึกซ้อมต่อได้แก่โรงเรียนโรงเรียนวัดทุ่งโพ เอาล่ะตบมือให้กับพี่ๆเราหน่อยเก่งมากลูกทีนี้สามโรงเรียนนี้จะให้รางวัลที่เลิศโรงเรียนโรงเรียนอะไรนะมัธยมบ้านบางกะปิบ้านเดียวกับไอ้ขวัญกำลังเรียนมาโรงเรียนอะไรนะมัธยมวัดบึงทองหลางและสุดท้ายโรงเรียนโรงเรียนสตรีวัดระฆังรางวัลรองชนะอันดับสองของมัธยมศึกษาหญิงล้วนปี สองพันสิบแปด กรุงเทพมหานครได้แก่โรงเรียนบ้านโรงเรียนบ้านบางกะปิครับบ้านบางกะปิได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองครับเหลือสองทีมบ้านอะไรนะมัธยมวัดบึงทองหลางกับสตรีวัดระฆังทีมใดจะได้รางวัลชนะเลิศประจำปี สองพันสิบแปด และรางวัลชนะเลิศสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสรภัญญะประเภททีมห้าคนระดับกรุงเทพมหานครประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้แก่โรงเรียนมัธยมบ้านบึงทวัดโรงเรียนมัธยมบึงทองหลางครับ ตกใจตกใจได้เรียนเสียงโรงเรียนมัธยมวัดบึงทองหลางและรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่โรงเรียนสตรีวัดระฆังนะครับเสียงปรบมือให้ทีมนี้ด้วย